ตัวนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราเซ็นเอกสารกันก่อนนะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
อ่ะ จะเซ็นเยอะหน่อย
นะว่าง
พอดีวันนี้แบบประชุมเข้างานมอเตอร์ แล้วก็ต้องจัดเด็กเข้างานด้วย
อืม
เราก็เลยกลายเป็นยาวเลย นั่นขอดูเอกสารที่ที่พี่เตรียมให้แนนหน่อย
มีแค่คนละชุดนะคะพี่
คนละชุดได้ได้
ใช่เพราะว่าบอกกระทันหันออกมาแล้วก็เลยได้แค่คนละชุด
งั้นเดี๋ยวนั้น ได้ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวแนนไปถ่ายเอกสารให้เนาะ
ครับ
แต่เป็นสำเนาตัวจริงเนาะสำเนาที่ถ่ายมาจากตัวจริง
ครับ
อ่า โอเค ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนค่อยไปถ่ายให้ โอเคค่ะ งั้นเซ็นอันนี้ก่อนค่ะ มีปากกาไหมอ่ะ
ไม่ ไม่มีครับ
เซ็นแค่ด้านล่างก็ได้ค่ะ คือพรุ่งนี้มีงานกันเหรอคะ
อ่าครับงานแต่งครับงานแต่งพี่สาว
อ๋อ
<laughs> ก็พอพอดีญาติมาพอดีก็เลยเลือกรับวันนี้ครับ
อ๋อ ก็คือแต่งพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เรารับรถก็ก็ไม่ไม่เหมาะใช่ไหม
ครับ ก็มัน
เพราะว่าเขาก็
ใช่
เขา
แต่งงานกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เขาเขาบอกว่าวันศุกร์กับวันจันทร์อ่ะมันเป็นวันดี
อ่า
สำหรับสำหรับคนบ้านแถว
รับ รับ
ครับแถวบ้านผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเราไม่มาวันศุกร์นี้ก็คือต้องเป็นวันจันทร์อ๋อ
แล้ววัน วันจันทร์ครับ
เพราะว่าจะได้ไม่ตรงกับที่พี่สาวแต่งงานด้วยใช่ไหมคะโอเค
อืมครับ
เห็นไหมพี่คือแบบเดียวกันเลยแต่พอเป็นไฟแนนซ์คนละคน
ใช่
คนนั้นเขาได้เป็น cab ใช่ไหม
ใช่
ของพี่ได้เป็นสี่ประตูแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูชุดแต่งของเขากับของพี่ ว่า
ก็น่าจะได้ไม่เยอะนะคะ
ของเขาเขาได้นิดเดียวครับ
ได้นิดเดียวแล้วแล้วพี่ดูแบบชุดแต่งของพี่อะแบบคือใหม่ทุกอย่างเลย
นิดเดียว ไฟเขายังเหมือนเดิมนะคะ
ไฟ ก็ใหม่
ไอเออบาร์ข้างหลังก็
นะ
ใช่
เหมือนเดิมของเดิมไม่มีไฟ
ของเขาเพิ่มแค่ roll bar ราวหลังคาแล้วก็
ใช่
สกู๊ปแค่นั้นครับ
ใช่แล้วรถคือของเราคือแบบใหม่แบบคือปีใหม่ล่าสุดเลยนี่ค่ะ
อันนี้นามสกุลด้วยไหมครับ
อ่าใช่ค่ะชื่อนามสกุล อันนี้โอเค
อันนี้คือเป็นบัตรงวดหรือเปล่าหรือบัตรอะไร
ใช่อ่ะเดี๋ยวแนนอธิบายให้ฟังเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเซ็นทีเดียวเลยเนาะแล้วก็จะอธิบายให้ฟังทีเดียวเลย ว่ามีอะไรบ้าง แนนดึงของพี่กลับไปแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะ
ครับ
กับบัตรประชาชนแค่นี้เองนะคะ นอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่หมดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ อ่ะเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะคะ ฝั่งนี้เอาให้พี่นะคะ ฝั่งนี้เอากลับไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่จะเป็น ตรงนี้แนนต้องเอาตัวจริงให้พี่อ่ะตรงนี้เป็นสำเนา อ่ะ เพราะว่าของ แนนลืมไป เอาตัวจริงให้พี่เก็บไว้ และเอกสารทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะเป็นคน คนจัดส่งให้พี่เองนะคะ ทุกอย่างเลย
ครับ
เพราะว่าตัวจริงน่ะ ขนส่งเขาต้องใช้ตัวจริงในการในการที่เราจะจดทะเบียนนะคะ
อ่า
รอป้ายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็ ปึ๊บอ่ะ ถ้าแนนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นให้พี่อะอะไรนะ เงินเดือนฐานเงินเดือนอะ
อืม
ก็ก็ยังอีกนาน
ครับก็ต้องเป็น CAB อยู่ดี
ใช่ ใช่เพราะว่าเงินเงินเดือนเงินเดือนนะถ้าสมมุติว่าเขารู้แหละว่าเราอะผ่อนไว้แต่ทีเนี้ยเขาจะตีจากฐานเงินเดือนว่าถ้าเงินเดือนเท่านี้ อ่าเราจะต้องผ่อนได้ขนาดไหนผ่อนจะต้องเป็นผ่อนเป็น
อืม
CAB นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง เฮ้ยแล้วนายจะใส่อันนี้ไปทำไม อันนี้คือตัวจริงให้พี่ อืม อ่ะสำเนาให้แนน โอเค เนี่ยถึงได้แบบโหกว่าเราจะช่วยกัน
อืม
สับขาหลอกไฟแนนซ์ จนได้เป็นสี่ประตูดีแล้วพี่เพราะว่าครอบครัวใหญ่เนาะ
ใช่
ครับ
จะได้แบบว่านั่งได้หลายคนด้วย อ่าเดี๋ยวพี่เซ็นทีละจุดเลยเนาะ ขออนุญาตเซ็นฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยเซ็นอ่ะ มันต้องเซ็นเซ็นทุกใบเลย อ่ะเป็นชื่อกับนามสกุลเซ็นเหมือนที่ไฟแนนซ์เซ็น
ครับเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ อ่าโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ แล้วคือพี่ทำงานคือก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลย
อืมไม่ครับตรงนี้ครับ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานไก่ก็จะรวมก็ไม่ได้ออกมาเลยจะอยู่แต่ข้างใน
เหรอคะ ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไป
ไม่ค่ะถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงๆเพราะเพราะกลัวไก่เป็นโรค
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือแต่วันหยุดเราก็มีสมมุติว่าเราหยุดวันอาทิตย์เราก็ไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มี ได้ค่ะออกไปได้
แต่กลับมาเราก็ต้องตรวจ
อืม
ก็มันจะมีสเปรย์ฆ่าเชื้ออยู่ข้างในอยู่แล้ว
ต้องอาบน้ำเปลี่ยนชุด
อาบน้ำเปลี่ยนชุดภายนอกภายในคนละชุด
อ๋อ อ่ะแล้วเขาต้องตรวจตรวจโควิดเราไหม
ใช่ ถ้าถ้าถ้าเราไปไม่ได้ค้างคืนไม่ต้องตรวจแต่ว่าอย่างอย่างวันเนี้ยเราค้างคืนแล้วกลับไปแล้วค่อยตรวจ
อ๋อ
ถ้าเราค้างคืนที่ที่อื่นอ่ะต้องตรวจ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากลับไปนอนที่เดิมไม่ต้องตรวจ
อ๋อ ของแนนนี่คือให้ตรวจทุกทุกวันหรือไม่ก็สองวันครั้ง
อืม
อืม
มันจะมี
คือต้องต้องตรวจเลย
ตรวจประจำเดือนคือทุกเดือนจะตรวจทุกเดือนละครั้งแต่ว่าถ้าเรามีธุระกลับบ้านอย่างเงี้ยกลับมาเราค่อยตรวจอีกทีนึงแต่ถ้าไปข้างนอกแล้วเข้ามา
อ๋อ อ๋อ